วันจันทร์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมของไต้หวันระบุว่าพบเครื่องบินรบของจีน 57 ลำเข้าไปใกล้เกาะไต้หวันในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง รวมถึงเครื่องบินรบอีก 28 ลำที่บินเข้าไปในน่านฟ้าที่เป็นเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ ไต้หวันประณามจีนที่ส่งเครื่องบินซ้อมรบทางทหารเข้าไปในพื้นที่แบบนั้นในเวลาห่างกันไม่ถึง 1 เดือน เมื่อ2 วันก่อนไต้หวันซ้อมรบทั้งทางบกและทางอากาศที่เกาสงเมืองทางตอนใต้ของเกาะ รถถังยิงตอบโต้กองกำลังของฝ่ายศัตรู กองกำลังภาคพื้นดินซ้อมยิงกลับ เฮลิคอปเตอร์กองทัพบินอารักขาและตอบโต้ การซ้อมรบนี้ไม่ได้มีขึ้นเป็นพิเศษแต่จัดเป็นประจำท่ามกลางความตึงเครียดผ่านช่องแคบไต้หวัน
Today we remain deeply concerned
เรื่อง ไต้หวันเป็นหนึ่งในหัวข้อการประชุมระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐและญี่ปุ่นที่หารือกันที่กรุงวอชิงตันดีซี
Today we remain deeply concerned by China's coercive behavior in the Taiwan Strait and in the waters surrounding Japan. We're also deeply concerned with North Korea's provocations toward Japan and its neighbors, and we condemn Russia's cruel, unprovoked, and unjustifiable war of choice against Ukraine. I want to highlight the two defense
ลอย ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐระบุถึงความเป็นห่วงในพฤติกรรมของจีนในระดับภูมิภาค
document will increase our
ก่อนหน้านั้นคือการพบกันของรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและญี่ปุ่น ในการแถลงข่าวร่วมกันของรัฐมนตรี 4 คน แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐย้ำว่าเป็นเรื่องดีมากที่ญี่ปุ่นเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเป็น2 เท่า
We applaud Japan's pledge to double defense spending by 2027. Japan's strategies align closely with our own national security strategy, both in the key challenges that we identify as well as in how to effectively address them. We're committed to upholding shared values of democracy and human rights, defending the international rule of law, continuing to lead the world in tackling global challenges that no one country can solve alone, like the climate crisis and deadly viruses.
การพบกันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสองฝ่ายเกิดขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนและนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะพบกันที่ทำเนียบขาวในวันศุกร์ ทั้งสองฝ่ายหารือเรื่องการปรับนโยบายของญี่ปุ่นในการเพิ่มศักยภาพทางทหารและความห่วงใยร่วมกันเกี่ยวกับจีน การกระชับความสัมพันธ์ทางด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นเกี่ยวข้องกับไต้หวัน โดยมีการเพิ่มความร่วมมือเกี่ยวกับการเพิ่มเจ้าหน้าที่ทหารของสหรัฐในญี่ปุ่นโดยเฉพาะที่เกาะโอกินาวาทางตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งอยู่ใกล้ไต้หวัน สองผู้นำหารือกันเรื่องความท้าทายในอินโดแปซิฟิกและได้ระบุว่า จีนคือความท้าทายในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับอินโดแปซิฟิกและไกลกว่านั้น คงระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นจะรวมถึงกองกำลังที่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว การแลกเปลี่ยนข้อมูล การตรวจตราระบบต่อต้านเรือ และศักยภาพในระบบคมนาคม โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนแสดงความไม่พอใจ และติ่งว่าท่าทีของสหรัฐและญี่ปุ่น เท่ากับการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น
美日嘴上说要促进地区和平安全，实则为其整军经武、穷兵黩武寻找借口。嘴上说要维护自由开放的印太地区，实则编织各种封闭排他的小圈子，制造分裂对抗。嘴上说要维护基于规则的国际秩序，实则肆意践踏国际法和国际关系基本准则，粗暴干涉别国内政。这些行径已成为地区和平、安全与稳定的现实挑战。
สื่อ Global Times ของจีนเสนอภาพการ์ตูนล้อเลียน ลุงแซมก็คือสหรัฐจุดเชื้อเพลิงปืนใหญ่ โดยใช้คำว่าจีนคือภัยคุกคาม ผู้ชายที่ถูกมัดแขนพร้อมด้วยคำบรรยายว่าสหรัฐญี่ปุ่นกับความร่วมมือด้านความมั่นคง เท่ากับการล้อเลียนญี่ปุ่นว่าถูกมัดมือชกโดยสหรัฐ ก่อนหน้าที่จะพบกับไบเดน นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีริชีซูนักที่กรุงลอนดอนและได้ลงนามในข้อตกลงกลาโหมที่เปิดทางให้กระจายกำลังทหารบนผืนแผ่นดินของกันและกัน ซึ่งเท่ากับการกระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคง ผู้นำทั้งสองได้ย้ำด้วยว่า จีนคือความท้าทายในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นายกรัฐมนตรีคิชิดะได้พบกับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดาด้วย ในการแถลงข่าวร่วมกันทรูโดแสดงท่าทีว่าจะเพิ่มบทบาทและสานสัมพันธ์ในอินโดแปซิฟิกมากขึ้น และเป็นห่วงเรื่องการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือ ผู้นำญี่ปุ่นแสดงท่าทีรับรู้ ปีนี้ญี่ปุ่นเป็นประธานกลุ่ม G7 ท่ามกลางความตึงเครียดเรื่องช่องแคบไต้หวัน คาบสมุทรเกาหลี และสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อ เมื่อญี่ปุ่นกระชับพันธมิตรด้านความมั่นคงและการทหารแนบแน่นมากขึ้นกับโลกตะวันตกและสหรัฐ และย้ำการสกัดบทบาทของจีนในภูมิภาค อาจจะหมายความว่าบรรยากาศการเผชิญหน้าในอินโดแปซิฟิก น่าจะยิ่งเป็นแนวโน้มที่ชัดมากขึ้นในปีนี้ ณัฐฐาโกมลวาทินข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน